โอเคครับผมสวัสดีผู้ชมท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้จะมาอยู่เกมที่มีชื่อว่า Chrala Can't Escape นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ได้ทั้ง PC แล้วก็ Android เลยนั่นเองนะครับผมขนาดไฟล์ตัวเกมนี้ อยู่ที่ประมาณ 10 เมกนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับผมใครสนใจลองเล่นตัวเกมนี้ลงที่ Twitter ไม่ก็ที่ Discord เลยนั่นเองนะครับเกมที่ 497นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้เป็นเกมแนวภาพพิกเซลนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับว่า มีแมวตัวหนึ่งนะครับผมได้หลุดเข้ามาอยู่ในกับดักของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งเราจะรับบทเป็น เรื่องของเรียกว่าอะไรนะเป็น monster ภายในป่านั่นเองนะครับที่ทำการดักจับพวก สาวๆภายในป่านี่เองนะครับผมซึ่งรอบนี้เราได้ดักตัวละครนึงได้ก็คือน้องแมวคนนี้นั่นเองนะชื่อว่าคาร่านั่นเองนะครับผมเรามาดูกันว่าเราสามารถได้สู้อะไรกับคาร่าได้บ้างนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะโอเคซึ่งเกมนี้เป็นเวอร์ชัน2.2 นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเวอร์ชัน beta อยู่เวอร์ชันทดลองเล่นนั่นเองนะครับผมซึ่งเขายังพัฒนาอยู่เรื่อยๆเนาะเพิ่งเกมเพิ่งออกได้ไม่นานนี้เองนั่นเองครับผมเขาเลยโหลดให้มาเล่นฟรีกันได้นั่นเองนะครับผมแต่เกมนี้เนาะโอเคในเรื่องของ option กันก่อนละกันนั่นเองนะครับ option นี้สามารถเพิ่มของ BGM ได้หรือไม่ก็เสียงเอฟเฟกต์ได้ก็ปรับได้เนาะเรื่องของภาษาไปเกมมีภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาจีนนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นซึ่งตัวเกมนี้มันไม่ได้ใช้ภาษาอะไรเยอะนั่นเองครับด้านเป็นด้านของ gameplay ล้วนเลยนั่นเองนะครับผมเพราะนั่นคือภาษาไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวลองเริ่มคำว่า start game ก่อนแล้วกันนั่นเองนะครับปุ๊บ มาถึงก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเป็นแนวตั้งเนาะสำหรับตัวเกมนี้นั่นเองนะครับผมก็คือมันจะมีด้านของเชือกที่มัดแขนของเธอไว้นะครับผมแล้วก็มัดขาของเธอไว้หรือเปล่าขาก็ไม่ได้มัดนะแต่เหมือนจะเกี่ยวไว้นิดนึงนั่นเองนะครับผมประมาณนั้น นี่ครับผมแล้วก็สามารถเลือกที่จะจับมือเธอได้นะครับแต่เธอก็จะโมโหนิดหนึ่งนั่นเองครับส่วนต่อด้านขวานี้เป็นหลอดด้านของอารมณ์ของเธอนั่นเองนะครับผมซึ่งต่อด้านซ้ายนี้คืออะไรหลอดซ้ายนี้คือเป็นการจับ ส่วนหน้าของเธอนั่นเองนะครับส่วนหน้าท่านผู้ชมน่าจะดูออกนะว่ามันคืออะไรนั่นเองครับผมสามารถจุดตรงนี้ได้เพื่อเป็นการจับได้หรือไม่ก็เอามือไปแตะได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมวิธีการเพิ่มนะสำหรับคำแนะนำเริ่มต้นคือให้ทำการลูบหัวเธอก่อนลูบเธอจนเธอเคลิ้มแล้วเนี่ยก็ทำการจูบเธอนั่นเองครับเมื่อจูบเธอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถมีอะไรกับเธอได้แล้วนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นก็สามารถถอดทุกอย่างได้หมดแล้วนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นซึ่ง เกมนี้มันเป็นเวอร์ชัน beta อยู่เพราะฉะนั้นคือถ้ามันหลอดตรงเนี้ยหลอดด้านขวาเต็มปุ๊บเนี่ยเราจะไม่สามารถปล่อยอะไรออกมาได้นั่นเองนะครับผมมันจะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษตรงหน้าจอว่าเป็นเวอร์ชัน beta อยู่ต้องรอพัฒนาเกมเสร็จก่อนถึงจะสามารถดำเนินการต่อไปได้อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมคือตอนนี้ทำได้แค่ ได้สุขกับนางแบบว่าเห็นส่วนลึกส่วนในหรือว่าทำอะไรต่างๆนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นอ่ะแต่ลองลูบหัวดูก่อนกันเนาะนี่ลูบหัวนะครับผมรู้สึกโกรธอยู่ถ้าแบบเผลอไปแตะส่วนไหนก็ตามนะครับเธอก็จะแบบ เมี้ยวสิ ไม่เมี้ยวเอ้าได้เฉยอ่ะนี่ไงวะโมโหแล้วนะครับผมไปจับส่วนต่างๆเนี่ยก็จะจับไม่ได้เห็นไหมเธอก็จะโมโหนะครับอย่ามาจับนะเมี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็แบบนี้ซึ่งเราต้องทำได้แค่ต้องลูบหัวไปก่อนนะครับให้ค่าความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นจนเป็นสีเขียวหรือสีชมพูก่อนนั่นเองนะครับ ลูบหัวไปเรื่อยเห็นปะเริ่มเคิมเริ่มเคิม นี่ <laughs> น่ารักดีนะเองสำหรับเกมนี้นี่เองนะครับลูบหัวไปเรื่อยๆผมไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคหลอดเริ่มเหลืองแล้วนะครับเริ่มปลอดภัยแล้วนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าตัวละครเราเป็นยังไงแต่ว่ามันมีมือเรามาได้ยังไงเนี่ยประเด็นนี้ครับผมแต่ว่าตอนที่เราจะทำเรื่องอย่างว่ากับเธอเนี่ยคือทำการสอดเข้าทางปากหรือว่าทางข้างล่างเนี่ยมันก็เป็นด้านของเหมือนเมล็ดพันธุ์เขาเรียกว่าอะไรสายตรงนี้เขียวๆขึ้นมานั่นเองนะครับผม ผมเลยไม่แน่ใจว่าเราเป็น monster หรือเราเป็นคนที่วางกับดักนี้หรือยังไงนั่นเองนะครับผมโอเคเมื่อเราทำการลูบหัวเสร็จเราก็ทำการจูบได้ไหมจะเป็นรูปปากอยู่นั่นเองนะครับสามารถจูบได้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมคือสามารถเพิ่มค่าความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนั้นลูบหัวตอนเนี้ยคือมันจะเพิ่มได้แค่นิดเดียวใช่ไหมมันจะเพิ่มไม่ค่อยเยอะแล้วเราก็ทำการจูบอย่างจูบเสร็จแล้วก็ค่อยทำขั้นตอนต่อไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะผมส่วนแล้วกันเราถอดอะไรต่างๆก็ลองจิ้มดูไอเกมในอันนั่นเองครับมันจะมีด้านของเมาส์หรือว่ารูปมืออยู่นั่นเองครับโอเคตัวเกมก็เป็นประมาณนี้ด้วยกันนั่นเองครับผมไม่สามารถไปต่อได้มากกว่านี้แล้วนั่นเองครับผมใครรู้ว่าฉากในเกมจะเป็นยังไงต่อหรือว่าจะมีเรื่องเพิ่มเติมไปก่อนนี้เนี่ยก็ลองเล่นดูด้วยกันนั่นเองนะครับเพราะเกมนี้มีขนาดไฟล์แค่ประมาณ10 เมกนั่นเองนะครับไม่เยอะมากในเกมนี้เนาะก็ลองเล่นดูได้นั่นเองนะครับเป็นเกมแนวสั้นๆเพลินๆนั่นเองนะครับเป็นเกมแนวน่ารักนั่นเองนะครับผมใครรู้เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อหรือว่าภายใต้ ขั้นตอนต่อไปหรือว่าการมีอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นเนี่ยจะเป็นยังไงก็ลองเล่นดูด้วยกันสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับผมเป็นเกมสั้นๆนั่นเองนะครับผมใครสนใจลองเล่นตัวเกมนี้โหลดที่ Twitter ไม่ที่ Discord นั่นเองนะครับผมเกมที่ 497 นั่นเองนะครับผมก็ขนาดไฟล์มา10 เมกนั่นเองนะครับผมก็ลองไปเล่นดูได้เนาะโอเคไว้เจอกันเกมหน้าในการสำหรับวันนี้ปานนี้กันนั่นเองนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีคนตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับหากชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนั่นเองนะครับผมไปเลยครับบ๊ายบาย
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไป เพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป